กองทัพบกน้อมนำแนวพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในการบรรเทาภัยพิบัติบริการสาธารณะดูแลทุกสุขของประชาชนพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกร่วมเป็นประธานในพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยแก่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสในพื้นที่ชุมชนเขตคลองเตยพร้อมทั้งตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยพร้อมทั้งจัดบริการทางการแพทย์ตรวจสุขภาพซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนเพื่อช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ชุมชนเขตคลองเตยเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่ช่วยสร้างกำลังใจให้กับประชาชนได้ดำเนินชีวิตอย่างเหมาะสมมีที่พักอาศัยที่แข็งแรงและถูกสุขอนามัยซึ่งกองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยทหารดำเนินการในเรื่องดังกล่าวทุกพื้นที่ทั่วประเทศ